อยากไปบอกให้มนุษย์ทุกคนในโลกได้รับทราบว่าแหล่งความสุขที่แท้จริงที่เรากำลังแสวงหามันอยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่ที่ไหนและเข้าถึงนี่ไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่นั่งเฉยๆอย่างนี้หาจุดสบายให้เจอ หาจุดสบายเจอวันนี้ก็เข้าถึงวันนี้ ถ้าหาจุดนี้ไม่เจอมันก็ยังไม่ถึง เนี่ยแค่ให้สังเกตว่า เออวันนี้กายเราสบายไหมใจสบายไหมอารมณ์สบายไหม เราทำไงถึงสบาย แล้วก็อยู่จุดที่สบายนี่เองไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆอย่างสบายๆถ้าสบายคืนนี้ก็ได้คืนนี้ แล้วสังเกตว่าสบายไหมแอบเล็งๆดูนะ <laughs> ถ้ารักที่จะเข้าถึงจุดนี้ได้ต้องเป็นบุคคลต้องต้องหมั่นสังเกตดูอารมณ์ดูจิตใจดูการวางใจอย่างนี้นะจ๊ะเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แค่ให้ถึงจุดสบายนี่นะ สบายตรงไหนเอาตรงนั้นก่อนทีนี้ใจมันจะเป็นอย่างนี้พอเจอจุดสบายไม่ว่าอยู่นอกตัวอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัว เดี๋ยวมันจะไปลงกลางตัวเองง่ายไหม นี่ไงจะเราหาจุดสบายเจอแล้วเดี๋ยวมันจะเคลื่อนไปเองเลยมันจะไปเองไปที่ศูนย์กลางกายเองเลยนี่ไปเจอ ไปเจอสิ่งที่มีอยู่แล้วอะไรมีอยู่แล้วจ๊ะ อ่าความสุขมีอยู่แล้วความสว่างก็มีอยู่นี่อะไรอะไรก็มีอยู่ตรงนั้น ง่ายไหม เราควรจะถึงคืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้ นี่ถ้า